โหธนูปักเต็มนวมเลย
มามาอยู่มันจะโหธนูกี่อันวะน่ะ
นับไม่ถ้วน
มามามายืนมามาบนมาบนมาบน
อ๋อใส่ตัมเมลเหรอ
มายืนกันข้างบน เสือเข้าไปช่วยช่างไป
เออ
วันนี้เราจะมาเล่นเกม Soul Knight นะฮะเล่นที่โรงเรียนหน้าห้องเรียนนะฮะพักเที่ยงพักเที่ยงฮะ
ไม่ได้พักเที่ยงเราหนีเราเราโดดเรียนมา
อ๋อใช่ใช่
เรียนมาแล้ว
แอคเกม
เราเราเรียนฮะเราเรียน
ไม่ต้องสงสัยนะครับ
นานแล้วฮะ
ฉันฉันฉัน
ทำไมมันถึงมีธนูมันห้าหมื่นกว่าอันติดอยู่ที่นวม
ไม่ต้องไม่ต้องใส่แล้วทำไมเป็นธนูห้าหมื่นกว่าอันตรงนี้
รอ player สี่เข้ามา
มาเริ่มไอ้สัตว์ได้เริ่มสักทีแล้ว
ได้เลยเลย
ได้เริ่มสักที
เนี่ยคอมเล่นไม่ได้เย็นมาเล่นโทรศัพท์
เออไอ้เคสอย่าบอกอย่าบอกคนดูอย่าบอกตัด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 เอาอย่าบอกคนดู
เอาต่อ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 โอเคเชฟเชฟใช้ใช้โทรศัพท์เล่นที่โรงเรียนใช่ไหมฮะใช่ไหมฮะตอนเรียนเรานั่งอยู่ข้างๆกันเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวกูต่อยหน้าเชฟ
ตัดเอา
<laughs>
เฮ้ยโอ้ตับสู้
เนียนเนียน เนียนเนียน
หน้ากูยุบเลยมั้งไอ้เหี้ยหน้ายุบเลยไอ้เหี้ย
อืมน่าจะเดินมา
ใครมีตังค์ป่ะใครมีตังค์พอป่ะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ กูมีกูไม่มีกูมีหก
มีให้หกอะ เฮ้ยต้องรีบไปก่อนจะมีคนแย่งสมบัติ
เออ
อะไรเหี้ยใครอยู่เลยวะ
ไปได้อะ
ได้วะ
ใครได้
ได้อะ
ไอเชฟได้
ไอ้สัส
มันเป็นของกูแล้ว
ไอ้เชฟ
ไอ้ห้องบอกก่อนเดี๋ยวห้องบอกก่อน
เดี๋ยวกูต่อยหน้าเชฟต่อเนี่ย
โอ้ย
เฮ้ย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 สิบห้าแล้วไปเอา
สิบหกสิบหกสิบหก
ห้าแล้วไปเอานู้นดีกว่า
ก่อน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 
สิบหกไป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 
มันสิบหก
ไปแล้วไป
กู
แล้วไปแล้ว
แล้วไม่
ยังไม่ได้กูยังไม่ได้โกงไอ้
สิบหกสิบหกแล้ว
ไปแล้ววิ่งรัน
คุย
ไปแล้วอะไรอ่ะกูได้อะไรมา
คุย
ได้ตรงเท้ามาเป็นเพิ่ม
เฮ้ยได้อะไรอ่ะ
นิว
กูได้อะไรอ่ะกู
ไปดีกว่า
มันหายไปเลย
ไม่กูกูไม่เห็นขึ้นอะไรเลย
ไม่กูจ่ายแล้วไม่เห็นขึ้นเลยเลย
มันหมดแล้วไง มันหมดแล้วอะ
ใช่หรอแล้วกูเสียตังค์ฟรีเหรอโอ้ตบ
เอากูเสียตังค์มาด้วยไอ้เชี่ยเพชร
ไอ้
เอาเอา
โดนไอ้นี่กูโดนหลอก
กูโดน scam ไม่ใช่ไอ้พี่สแกมเมอร์
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งกดนะอย่าเพิ่งกด
แอบมีร่างแยกด้วย
มี stand ใช่
เวดิแมชีน
อ๋อไม่มีตัวละ ไม่มีตังค์เออ
สองไม่มีเงิน
ไม่มีตังค์
จน
เงินหมดแล้ว
ถูก scam ไปเหลือหนึ่งเฮียพีทไอ้สัตว์โดน
ตังจนหมดเลย
เออเหลือศูนย์เลยอ่ะพี่
ไอ้สัตว์
เหลือศูนย์เหมือนกันไม่ต่างกันหรอก
แต่พีทได้ของไงกูไม่ได้เชื่อเลย
เออพี่ได้ของ
อย่า
เอ้ย อย่า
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 ไฮยา
โอ้ยกอกู
เกมมันเกิด
ตาย
อย่
ฮิวหมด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 
เกมมัน เกมมันเกิดข้างกูเกิดข้าง
า โอ้ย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 อ้า
ฮิว
ไอ้ไอ้
มีคนขีด
ไอ้
โอ้ยตาย
มีคนขีดไปแล้ว
สแตนกูช่วยหน่อยสแตนสแตน
มาชุบมาชุบกูก่อนมาชุบกูก่อนเดี๋ยวกูฮิวได้โอเคไม่ต้องละ
เอากระทาใครวะเนี่ย
เอาเอาจะไหวมา
ไอ้ได้น้ำมนต์ต่างๆมา
ทั้งหมดแล้วสะ Happy New Year
โอ้
เฮ้ยได้ดาบมา
เฮ้ยได้เปิดเป็นกันนะเปิดเปิดกองขวัญ
เฮ้ยเฮ้ยจัดการอย่างไว
ตาย ตาย
ตอนนี้ไม่รู้อันไหนเป็นของใครแล้วอะ
โอ้
ตาย
งงมากเลยสีสีเนี่ย
ตาย
ส โนว์แมน
โนคิง
Snowman King ตายตายตายโอ้
คิง
ได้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 
โหดูเลือดแม่ง ตาย ตา ยอ้าตาย
ยิงคิดยิงคิดยิง
ตายโอ้ยกอกูอ้าล้ม
ได้ เฮ้ย อ้าว
ไงไปซ่าไง
อ๋อ easy จริงๆเลย
เออ
easy easy
มาฮิวเลยนะ
ชุบกูหน่อยชุบกูหน่อย
ไม่ไม่ต้องชุบไม่ต้องชุบเฮ้ยมันไหลมันไหลมันไหล
ไป
ตายเกกูกดทีไว้
ไปหนึ่งไปเก็บของก่อนไปแล้วไป
พีทเอา
อ้า ฮิวกูไอ้มันนากูมันนากู ว้าได้แล้ว
ความเร็วดิกูขอปีศาจจริงด้วย
วายระเบิดแล้ว
ว้ายล่วง
เต็มหน้ากูเลยพี่ตาย
แล้ว บุมบัมบุมบัม ฮิว
โอ้โหกูเคลื่อนไหวได้ความเร็วมาก
ตาย
อ้าว
ต
กูกูตา
ตาย
าย
ย
ตาย
กูตาย
เอาเชฟไม่ได้บอกมึงตาย
โอ
วิ่งเร็วเกินไป้วิ่งเร็วเกินไป
ตาย
รับกระสุนทุกลูก
เออ
ตาย
เออ
ตายแล้ว
ไม่ได้บอกมึงตาย
ตายไอ้แกตาย
แค่มึงก็จะได้
อ้าว
เก็บโชว์หวัดเสียวด้วยกันเข้าไปใกล้
มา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 
ๆ bubble เอา bubble ไปกินเอา bubble ไปกิน bubble ของ
เอาบับเบิ้ลเหรอ
ศพจะบูดแล้ว
เฮ้ยมันชุบยากมากเลยเนี่ยมันไหลไป
สมจมูก ไหลอ่ะ
เกมนอนตายอยู่นี่
ตอนตายแช่แข็งอยู่ตรงน้ำแข็งหรือเปล่าไม่โอไม่ได้อยู่ตรงน้ำแข็งด้วย ศพเน่าละไม่ได้อยู่ตรงน้ำแข็ง
พีทมาฮิวดิพีท
เคฟไอบัก
ไอซ์เคฟบัก
ตัวไอเคบักหรือเคไอบักวะ
ไอ
เคแบบ
เคบับไก่เอ้ยอร่อย
เคบักใช่ถูกต้อง โอ้ยโอ้ยลูกสุดเต็มหน้ากูเลยอ้าว
มันไล่เอ็ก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 
มันไล่เอ็กแต่กูไม่ตายโอ้กู
มันละแอกมันละแอก
อ้าวใครล้มอ่ะ
ตายเยี่ยมเลย
ตายเลยเฮ้ยมันไล่มัน
โอ้โห
อ้าว
กูอะไรจะตาย
ฆ่ามัน
อ้าวอ้าว
ฆ่ามัน
หมอหมอหมอตื่นขึ้นมาก่อนหมอ
ไม่เดี๋ยวนะกูตายแล้วกู
หมอนอนตายอยู่
ขยับได้ไงเนี่ย
บอกตายอยู่
หมอหมอขยับได้ไงหมอเอ้า
ไอวิทโกง
อ้าว
โกง
อ้าว
เปิดฮิวเปิดฮิวเปิดฮิวแล้วเปิดฮิวแล้ว
กูล้มอยู่เนี่ย
ไอวิท
เอ้ยขยับได้ไง
พี่มาดิพี่พี่ขึ้นมาพี่ขึ้นมาพี่ขึ้นมาก่อนพี่ขึ้นมาก่อนพี่ขึ้นมาก่อน ตายตายตายแล้วเนี่ย
แป๊บนึงอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งชุบกูอย่าเพิ่งชุบกูเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูฮิวอ้าว
โอ้ตาย
ตายหมด
โอ้ตายหมดแล้วเหรอ ตายหมดเลย
เจอ
โอ้ไม่นะ
อ๋อจะจบคือสามเหรอ
จะถึงเท่าไหร่
จะจบคือดันสาม
อืมน่าจะดันสามจุดห้าน่าจะจบอะ
ดันสามขีดห้า
เออ
ไปละ
กูฆ่าไปเจ็ดร้อยสี่สิบตัว
โอ้โหเล่นครึ่งชั่วโมงเลยเนี่ย
ได้ตังค์แค่นี้เองเหรอ
ได้แค่หนึ่งพันเหรอ
ไม่ถึงแล้วทำไมไม่ถึงได้ไม่ถึงหนึ่ง
กูได้แค่หนึ่งพันเอง
คนไม่คุ้มเลยไปละ
ได้เมื่อกี้ได้แปดร้อยเก้าสิบ
เออเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเล่นต่อไปละวันนี้
เออ
<laughs>